สวัสดีครับ ก่อนที่เราจะไปรับฟังสาระดีๆ ผมขอฝากคุณผู้ดูสักนิดหน่อยนะครับ ถ้าคุณผู้ดูชื่นชอบสาระที่เรานำมาเสนอ และอยากให้กำลังใจกับทีมงานที่จัดทำฝากคอมเมนต์ รูปหัวใจ น่ารักน่ารัก เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ และอย่าลืมสำหรับคนที่ชื่นชอบ แต่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากกดให้เราด้วยนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ
เคยสงสัยไหมคะว่าบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ที่ดูมั่นคงมาตลอด จู่ๆจะกลายเป็นจรวดที่พุ่งทะยานขึ้นมาได้ยังไง
อืม เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของ Medtronic กันค่ะ บริษัทเทคโนโลยีการแพทย์ที่เพิ่งประกาศผลประกอบการไตรมาสล่าสุดออกมา แล้วตัวเลขมันดีซะจน โอ้โห ตลาดต้องหันมามองกันทั้งบางเลย
ใช่ครับ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งมาก ๆ เลยนะ ทั้งบทวิเคราะห์ของ Fierce Biotech NASDAQ Guru Focus
มี investing.com ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ แต่ที่เด็ดที่สุดคือเราได้บทถอดเสียงการแถลงผลประกอบการของบริษัทมาแบบคำต่อคำเลย
โอ้โห เยี่ยมเลย
ทำให้เราเห็นภาพที่ลึกกว่าแค่ตัวเลขที่ประกาศออกมาเยอะเลยครับ
งั้นเป้าหมายของเราวันนี้เลยไม่ใช่แค่การมารายงานตัวเลขนะคะ แต่เราจะมาแกะรอยกันว่าอะไรคือเครื่องยนต์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จนี้
มันเป็นเรื่องของนวัตกรรมกลยุทธ์
และเทคโนโลยีที่อาจจะกำลังเปลี่ยนวิธีที่เรารักษาโรคเรื้อรังไปตลอดกาล เอาละค่ะ มาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า
ได้เลยครับ
เปิดมาที่ตัวเลขกันก่อนเลย เพราะมันน่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ Medtronic ทำผลงานได้ดีกว่าที่ทุกคนคาดไว้หมดเลย
ใช่ครับ รายได้รวมๆเนี่ยเกือบ 9,000 ล้านดอลลาร์
โตขึ้น 6.6%เทียบกับปีที่แล้ว
ครับ แล้วกำไรต่อหุ้นก็สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดกันไว้อีก
เท่าไหร่คะ ตัวเลข
อยู่ที่ 1.36 ดอลลาร์ครับ แต่ที่ผมว่าน่าสนใจกว่านั้นคือ การเติบโตของรายได้แบบออร์แกนิก
อ๋อ ที่ไม่นับรวมเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนหรือการซื้อขายกิจการ
ใช่ครับ ตรงนั้นโตถึง 5.5%เลยนะ ซึ่งต้องย้ำว่านี่ไม่ใช่แค่การชนะคาดการณ์แบบเฉียดฉิว
ค่ะ
คือจอฟ มาร์ธาซึ่งเป็น CEO ของบริษัทเอง ถึงกับใช้คำว่า นี่คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ หรือ pivotal inflection point ของบริษัทเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ แล้วตลาดว่ายังไงบ้าง
ตลาดก็ตอบรับทันทีเลยครับ หุ้นของ Medtronic พุ่งขึ้นไปเกือบ 4%ตั้งแต่ตลาดยังไม่เปิดเลย
โอ้โห
แล้วก็ขยับเข้าไปใกล้ราคาสูงสุดในรอบปีเลยด้วยครับ
แสดงว่ามันมีอะไรมากกว่าแค่ตัวเลขสวยๆ ในไตรมาสเดียวแน่ๆ ความมั่นใจของบริษัทก็มาเต็มเหมือนกัน เพราะเขาปรับเป้าการเติบโตทั้งปีขึ้นหนึ่งอีก
จากเดิมคาดว่าจะโต 5%
ใช่ค่ะ ก็ปรับเป็น 5.5%คำถามคือ แล้วการเติบโตมหาศาลนี้มันมาจากไหนกันแน่คะ
คำตอบอยู่ในแผนกธุรกิจโรคหัวใจและหลอดเลือด หรือ Cardiovascular ครับ
แผนกนี้เอง
แผนกนี้เป็นดาวเด่นของไตรมาสนี้อย่างแท้จริงเลย ยอดขายพุ่งขึ้นไปถึง 9.3%
เกือบ 10%
ครับทำรายได้ไปกว่า 3.4 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งถ้าไม่นับช่วงโควิดที่ตัวเลขมันผันผวนนะ นี่คือการเติบโตที่แข็งแกร่งที่สุดของแผนกนี้ในรอบทศวรรษเลย
โอ้โห แล้วถ้าเราซูมเข้ามาไปในแผนกหัวใจอีก อะไรคือพระเอกตัวจริงที่ขับเคลื่อนตัวเลขขนาดนี้คะ
พระเอกตัวจริงคือธุรกิจการจี้กล้ามเนื้อหัวใจ หรือ cardiac ablation ครับ
Cardiac ablation
ซึ่งตัวเลขการเติบโตของธุรกิจนี้มัน คือมันบ้าคลั่งมากครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
โตขึ้นถึง 71%เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว
71%เลยเหรอคะ มันคือเทคโนโลยีเกี่ยวกับอะไรคะ การจี้หัวใจเนี่ย
มันคือการรักษาภาวะหัวใจห้องบนสั่นพลิ้ว หรือที่เราเรียกกันว่า AFib ครับ
อ๋อ AFib ที่หัวใจเต้นผิดจังหวะใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ลองนึกภาพวงจรไฟฟ้าในหัวใจของเราเกิดการลัดวงจรดูครับ แทนที่หัวใจจะเต้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอ
ค่ะ
มันกลับเต้นระรัว ไม่เป็นจังหวะเหมือนคนตีกลองมั่วไปหมด
แล้วมันอันตรายมากใช่ไหมคะ
อันตรายมากครับ เพราะเพิ่มความเสี่ยงให้เกิดลิ่มเลือดในหัวใจ ที่อาจจะวิ่งขึ้นไปอุดตันในสมอง แล้วทำให้เกิดสโตรกได้
เห็นภาพเลยค่ะ แล้วเทคโนโลยีของ Medtronic เข้ามาช่วยตรงนี้ยังไงคะ
เทคโนโลยีที่เป็นตัวเปลี่ยนเกมของเขาคือระบบ Affera ครับ ที่ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า PulsedFieldAblation หรือ PFA
PFA
ครับ ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะครับ การจี้หัวใจแบบดั้งเดิม อาจจะเหมือนกับการใช้หัวแรงร้อนๆ หรือความเย็นจัดเพื่อทำลายเนื้อเยื่อหัวใจส่วนที่ทำงานผิดปกติ
อืม ซึ่งมันก็อาจจะไปโดนส่วนอื่นได้
ถูกต้องครับ มันมีความเสี่ยงที่จะไปโดนเนื้อเยื่อดีๆ ที่อยู่ข้างเคียงได้ แต่ PFA เนี่ยเหมือนกับการใช้คลื่นพลังงานที่ฉลาดมากๆครับ
ฉลาดยังไงฮะ
มันจะเลือกทำลายเฉพาะเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจที่ทำงานผิดปกติเท่านั้น โดยไม่ไปยุ่งกับโครงสร้างสำคัญที่อยู่ใกล้ๆ อย่างหลอดอาหารหรือเส้นประสาทเลย
โอ้โห คือแม่นยำกว่า ปลอดภัยกว่า
ยังเห็นได้ชัดเลยครับ
มิน่าล่ะ CEO เขาถึงใช้คำว่า ความต้องการสูงอย่างยิ่งยวด ไม่ใช่แค่สูง แต่สูงอย่างยิ่งยวด
ใช่ครับ
แล้วตัวเลขการเติบโตเฉพาะในสหรัฐที่บอกว่าโต 300%นี่มันอะไรกันคะ แทบไม่น่าเชื่อเลย
สิ่งที่น่าทึ่งกว่าตัวเลขคือกลยุทธ์เบื้องหลังครับ CEO เขาเล่าว่า ในกรณีส่วนใหญ่เนี่ย เมื่อโรงพยาบาลตัดสินใจลงทุนติดตั้งระบบ Affera เข้าไปในห้องปฏิบัติการแล้ว
ค่ะ
Medtronic จะสามารถครองส่วนแบ่งการทำหัตถการรักษา AFib ส่วนใหญ่ในห้องนั้นไปเลย
อ๋อ นี่คือจุดที่นักวิเคราะห์ตื่นเต้นกันมากใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เพราะมันไม่ใช่แค่การขายของแล้วจบไป
หมายความว่ายังไงคะ
คือกลยุทธ์ของ Medtronic ไม่ใช่แค่การขายเครื่องมือครับ แต่เป็นการสร้างระบบนิเวศที่ครบวงจร
ระบบนิเวศ
ครับ เมื่อโรงพยาบาลลงทุนในระบบ Affera แล้วมันจะผูกพันไปถึงการฝึกอบรมแพทย์ วัสดุสิ้นเปลืองที่ต้องใช้ต่อเนื่อง การอัปเกรดซอฟต์แวร์
โอ้ เข้าใจแล้วค่ะ คือทำให้การที่โรงพยาบาลจะเปลี่ยนไปใช้ของคู่แข่งมันยากขึ้นมาก
ต้นทุนมันสูงมากครับ หรือที่เราเรียกว่า switching cost สูง นี่คือการล็อกรายได้ในระยะยาว ไม่ใช่แค่ขายของชิ้นเดียว
นี่คือชัยชนะทางกลยุทธ์ที่แท้จริง
ถูกต้องครับ
เข้าใจเลยค่ะ คือสร้างฐานที่มั่นคงมากๆ แล้วเป้าหมายของเขาก็ชัดเจนมากด้วย คือจะเพิ่มรายได้จากธุรกิจนี้อีก 1,000 ล้านดอลลาร์
จากฐานเดิมที่มีอยู่แล้ว 1,000 ล้าน
เท่ากับว่าจะทำให้ธุรกิจนี้ใหญ่ขึ้นเป็น 2 เท่าในเวลาไม่นาน การเติบโตของธุรกิจหัวใจนี่ก็น่าทึ่งแล้วนะคะ แต่สิ่งที่อ่านเจอแล้วรู้สึกว่ามันทำให้นักวิเคราะห์ตื่นเต้นจริง ๆ คือ นี่ไม่ใช่เรื่องราวของม้าแข่งตัวเดียว
อืม
Medtronic กำลังมีคลื่นลูกใหม่ของนวัตกรรมที่จ่อจะเปิดตัว ซึ่งอาจจะยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันเลย
ถูกต้องครับ ถ้า PFA คือปัจจุบันที่แข็งแกร่ง อนาคตที่น่าจับตาก็มีอีกหลายตัวเลย ตัวแรกที่ต้องพูดถึงคือระบบ Symplicity Spiral ครับ
Symplicity Spiral
นี่คือเทคโนโลยีสำหรับการลดความดันโลหิต โดยการใช้คลื่นวิทยุจี้ปมประสาทในหลอดเลือดแดงของไต หรือที่เรียกว่า RenalDenervation
เดี๋ยวนะคะ การใช้คลื่นวิทยุไปจี้ปมประสาทใกล้ๆไตเนี่ย ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะ มันปลอดภัยเหรอคะ แล้วมันทำงานได้ผลจริงหรอ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ จริง ๆ แล้วมันเป็นหัตถการที่บุกรุกน้อยมาก หรือ minimally invasive ทำผ่านสายสวนเล็ก ๆ เท่านั้น
อ๋อ ไม่ได้ผ่าตัดใหญ่
ไม่เลยครับ และเป้าหมายของมันชัดเจนมาก คือกลุ่มผู้ป่วยความดันโลหิตสูงที่ควบคุมได้ยาก หรือกินยาวันละหลายเม็ด แล้วก็ยังคุมไม่อยู่
อืม กลุ่มที่เหมือนจะหมดหนทางแล้ว
ใช่ครับ ลองนึกถึงคนกลุ่มนี้ดู เขาอาจจะสิ้นหวังกับทางเลือกเดิมๆแล้ว และเทคโนโลยีนี้ก็พิสูจน์แล้วว่าได้ผลจริง จนได้รับการอนุมัติให้เบิกค่ารักษาพยาบาลจาก Medicare ในสหรัฐได้
โอ้โห นั่นเรื่องใหญ่เลยนะคะ
แถมยังได้รับการแนะนำจากสมาคมโรคหัวใจแห่งอเมริกาด้วย นี่คือการเปิดประตูสู่ตลาดที่ใหญ่มากครับ
ใหญ่ขนาดไหนคะ
CEO เขาบอกว่ากลุ่มเป้าหมายเฉพาะในสหรัฐมีมากถึง 18 ล้านคนเลยนะ
18 ล้านคน
เขาถึงกับพูดอย่างมั่นใจว่า นี่ไม่ใช่คำถามว่าจะเกิดขึ้นไหม หรือจะยิ่งใหญ่แค่ไหน แต่เป็นคำถามว่ามันจะมาเร็วแค่ไหน
เพราะนี่คือโอกาสทางธุรกิจระดับหลายพันล้านดอลลาร์
ถูกต้องครับ
สุดยอดจริง ๆ แล้วยังมีอีกนวัตกรรมที่อ่านเจอแล้วรู้สึกว่ามันจับต้องได้แล้วเปลี่ยนชีวิตคนได้มาก ๆ นั่นคือ Altaviva
อ๋อ Altaviva
มันคืออะไรคะ
Altaviva เป็นอุปกรณ์กระตุ้นประสาทขนาดจิ๋วครับ เขาจะฝังไว้ใกล้ ๆ ข้อเท้า
ที่ข้อเท้าเหรอคะ
ใช่ครับ เพื่อรักษาภาวะปัสสาวะเล็ดราดชนิดรีบเร่ง หรือ urge urinary incontinence ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของผู้คน โดยเฉพาะผู้หญิงสูงวัย
ค่ะ ปัญหานี้คนเป็นกันเยอะมาก
ในอเมริกามีคนเจอปัญหานี้กว่า 16 ล้านคนเลยครับ
แล้วมันดีกว่าเทคโนโลยีเดิมๆยังไงคะ
จุดเด่นคือความง่ายและความสะดวกสบายครับ คือมันคนละเรื่องเลย มันเป็นหัตถการที่ทำง่ายมาก ผู้ป่วยสามารถกลับบ้านได้เลยในวันเดียว
กลับบ้านได้เลย
ครับ พร้อมกับเครื่องที่เปิดใช้งานแล้ว ไม่ต้องรอมานัดเปิดเครื่องที่หลังเหมือนสมัยก่อน
แล้วแบตเตอรี่ล่ะคะ
โอ้โห แบตเตอรี่ใช้งานได้นานถึง 15 ปีครับ ไม่ต้องผ่าตัดเปลี่ยนบ่อยๆเลย
โห ฟังแล้วเห็นภาพเลยนะ ในการแถลงผลประกอบการมีเรื่องเล่าเล็ก ๆ ที่ทรงพลังมาก เขาเปิดวิดีโอผู้ป่วยแรกในเซาท์แคโรไลนาที่ได้รับการรักษาด้วยอัลตาวิวา
อืม
เป็นคุณป้าคนหนึ่งที่กำลังเต้นเพลง Jingle Bell Rock อย่างมีความสุข คือเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่แค่ตัวเลขในตลาดหุ้นอีกต่อไปแล้วนะคะ
ใช่เลยครับ
แต่มันคือการคืนชีวิตให้คนจริง ๆ แค่นึกภาพคุณป้าที่เมื่อก่อนอาจจะกังวลจนไม่กล้าออกจากบ้านกลับมาเต้นรำได้อย่างมีความสุข เนี่ยแหละค่ะ คือสิ่งที่ทำให้เรื่องเทคโนโลยีพวกนี้น่าทึ่งจริง
ใช่เลยครับ และทั้งหมดที่ว่ามาคือเทคโนโลยีที่กำลังสร้างรายได้มหาศาลในปัจจุบันและอนาคตอันใกล้ แต่ถ้าเรามองไปไกลกว่านั้น Medtronic กำลังเตรียมเดิมพันครั้งใหญ่ในอีกตลาดหนึ่ง
ๆ ยังมีอีกเหรอคะ
ครับ นั่นคือตลาดหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ที่ชื่อว่า Hugo
อ๋อ หุ่นยนต์ฮูโก้นี่คือการลงไปแข่งกับเจ้าตลาดโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
เป็นการประกาศสงครามโดยตรงกับเจ้าตลาดอย่าง Intuitive Surgical ที่มีหุ่นยนต์ Da Vinci เลยครับ
แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ Hugo เริ่มใช้งานในหลายประเทศทั่วโลกแล้ว แต่หมุดหมายสำคัญที่ทุกคนรอคอย คือการได้รับการอนุมัติจาก FDA ในสหรัฐ
ค่ะ
สำหรับการผ่าตัดในระบบทางเดินปัสสาวะ ซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ และถ้าทำสำเร็จนะ มันจะเปิดประตูสู่ตลาดหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดในสหรัฐที่มีมูลค่ามหาศาลทันที
โอเคค่ะ มีทั้งเทคโนโลยีหัวใจที่โตระเบิด มีนวัตกรรมความดันสูงกับภาวะปัสสาวะเล็ดที่จ่อคิวอยู่ แล้วยังมีหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดเป็นเดิมพันในอนาคตอีก ทั้งหมดนี้มันมีความหมายว่ายังไงในมุมมองของนักลงทุนและตลาดคะ พวก Wall Street เขามองเรื่องนี้ว่ายังไงกันบ้าง
ถ้าดูจากบทวิเคราะห์ต่างๆ จะเห็นเลยว่า ส่วนใหญ่ตื่นเต้นและมองในแง่บวกอย่างมากครับ
มีการปรับราคาเป้าหมายขึ้น
ใช่ครับ มีการปรับเพิ่มราคาเป้าหมายจากสถาบันการเงินชั้นนำหลายแห่งเลย อย่าง Evercore ISI ก็ปรับเป้าจาก 107 เป็น 115 ดอลลาร์
ค่ะ
Wells Fargo จาก 100 เป็น 114 ดอลลาร์ หรือ RBC Capital ก็ปรับจาก 111 เป็น 118 ดอลลาร์
อืแล้วคำแนะนำโดยรวมล่ะคะ
คำแนะนำโดยเฉลี่ยของโบรกเกอร์ตอนนี้อยู่ในระดับ outperform หรือน่าลงทุนนั่นเองครับ
เหตุผลหลักๆ ที่เขามองบวกขนาดนั้นคืออะไรคะ นอกจากตัวเลขที่ออกมาดี
Evercore ISI ให้เหตุผลไว้น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าไม่ใช่แค่เพราะผลประกอบการที่ดีและมั่นคง หรือการทำกำไรที่ครอบคลุมทุกด้านเท่านั้น
ค่ะ และเพราะอะไรคะ
แต่เขาเชื่อว่าบริษัทกำลังจะทะลุกรอบการซื้อขายที่เคยมีมา
ทะลุ กรอบการซื้อขาย
ครับ ซึ่งถ้าแปลเป็นภาษาคนก็คือ ตลาดเริ่มมองเห็นแล้วว่านี่ไม่ใช่ Medtronic คนเดิมอีกต่อไป ศักยภาพการเติบโตในระยะยาวมันเปลี่ยนไปแล้วอย่างสิ้นเชิง
ฟังดูเหมือนเป็นหุ้นที่น่าสนใจ มาก ๆ เลยนะคะ แต่แน่นอนว่าทุกอย่างต้องมีสองด้าน มันฟังดูดีไปหมดเลย แต่มีความเสี่ยงหรือความท้าทายอะไรที่ต้องจับตาดูบ้างไหมคะ
แน่นอนครับ ในการแถลงผลประกอบการเองเขาก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
ค่ะ
ประเด็นหลักๆ ก็ยังเป็นเรื่องคลาสสิกของอุตสาหกรรมนี้ อย่างแรกคือปัญหา supply chain ที่อาจจะกระทบการผลิตได้เสมอ
อืม อันนี้เป็นกันทุกที่
2 คือการแข่งขันที่รุนแรงมาก โดยเฉพาะในตลาดเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่คู่แข่งก็พร้อมจะกระโดดเข้ามาตลอดเวลา และสุดท้ายคือการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบของภาครัฐ
ซึ่งเป็นปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้
ใช่ครับ และเป็นสิ่งที่บริษัทเทคโนโลยีการแพทย์ทุกแห่งต้องเจอครับ
เข้าใจเลยค่ะ ถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมด Medtronic กำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญจริง ๆ อย่างที่ CEO ว่าไว้เลย
ครับผม
ขับเคลื่อนโดยเทคโนโลยีที่ทรงพลังอย่าง PFA สำหรับโรคหัวใจ มี RDN สำหรับความดันสูง และ AltaViva สำหรับภาวะกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ เป็นคลื่นลูกต่อไป
โดยมีหุ่นยนต์ฮูโก้เป็นเดิมพันแห่งอนาคต
ใช่ค่ะ นี่เลยไม่ใช่แค่ผลประกอบการที่ดีในไตรมาสเดียว แต่มันคือสัญญาณของการเปลี่ยนทิศทางกลยุทธ์ครั้งใหญ่ ที่กำลังจะโบยบิน
ถูกต้องที่สุดครับ และพอเรามองภาพรวมของนวัตกรรมทั้งหมดนี้ มันทำให้เกิดคำถามใหญ่ที่น่าขบคิดตามมา
น่าสนใจค่ะ ว่ามาเลย
ถ้าเราสังเกตดีๆ นวัตกรรมที่เราคุยกันมาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น PFA สำหรับโรคหัวใจ หรือ Symplicity สำหรับความดันโลหิตสูง
ค่ะ
เราจะเห็นรูปแบบที่ชัดเจนว่า Medtronic กำลังมุ่งไปที่การสร้างทางแก้ทางเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และบุกรุกน้อยลงสำหรับโรคเรื้อรัง
ใช่เลยค่ะ ซึ่งโรคเหล่านี้ส่วนใหญ่มักจะเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิต
ใช่ครับ ทั้งโรคหัวใจ ความดันสูง
อืม
คำถามทิ้งท้ายสำหรับบัมนีก็คือ ในขณะที่เทคโนโลยีการแพทย์ก้าวหน้าไปจนสามารถซ่อมแซมปัญหาสุขภาพเหล่านี้ได้ง่ายขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย
ค่ะ
มันจะส่งผลต่อสมดุลระหว่างการรักษาด้วยเทคโนโลยี กับการดูแลสุขภาพเชิงป้องกันในอนาคตอย่างไร
อืม เป็นคำถามที่ลึกซึ้งมาก
การมีหัตถการที่ง่ายและสะดวกสบายอย่าง Symplicity จะเปลี่ยนวิธีที่สังคมรับมือกับความดันโลหิตสูงไปเลยหรือไม่
มันจะทำให้เราหันเหความสนใจไปจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างการควบคุมอาหารและการออกกำลังกายหรือเปล่าคะ
หรือในทางกลับกัน มันจะเป็นเครื่องมือใหม่ที่ทรงพลังที่เข้ามาทำงานควบคู่ไปกับการป้องกันทำให้เราจัดการกับปัญหาสุขภาพได้ดีขึ้นกว่าเดิม
เป็นไปได้ทั้งสองทางเลย
นี่คือคำถามใหญ่เกี่ยวกับอนาคตของสุขภาพ และเทคโนโลยีที่น่ากลับไปคบคิดกันต่อครับ
ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบเลยนะครับ ถ้าหากคุณชื่นชอบสาระดีๆ ที่เรานำมาเสนอแบบนี้ในทุกๆวัน ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลย และเราจะนำสาระแบบนี้มามอบให้คุณในทุกวัน และถ้าคุณอยากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานที่จัดทำฝากคอมเมนต์หัวใจน่ารักน่ารักให้กับทีมงานด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ